ทรงอะไรแม่
รองทรงกลาง
รองทรงกลาง
รองทรงอืม ตัดรองทรงกลางเลย
รองทรงกลางอีกแล้วครับ ลองหวีด้วยเบอร์สาม
ต้องเสียออก
โอ้ยมันเสียงดังแท้มันจะเลี่ยน
เพื่อคอยเพื่อ เพื่อคอยเพื่อแห้ง เพื่อดังเพื่อบ่ดัง
โอ้ย
ตัวที่สองก็เป็นคือกัน
มาตัดจังไหนก็คุ้มมาตัดแล้ว
รถแห่รถแห่
ตัดออกในตู้เขาว่า
เสื่องรถแห่
ก็สั่นเขาบ่ให้ย่างไอ้ หน้ารถแห่บ่
อืมโอ้ย ยังหนารถเฮียได้นอกบ่ได้มวนมวนจักปี
<laughs>
รถไปลาดรถพุ่นมุ่งใจเขาว่า โอ้ยทีนี้เว้นในเรือตู้ว่าซั่น
ว่าแห่ตะโน่นที่บอกไป
มันสิแห่แต่
บ้าน
รถแห่ก็จะตั้ง
บ้านเสียปุ๋ยไปตัว
บ้านตรวจเป็นแล้ว
อืม
ขบวนเขาสิตั้งได้ก็เขาตั้งมันตัว พอมันสุดซอยหรือว่าได้บ่
เนาะ ตั้งมันแต่พูน ตั้งมาแต่พุ่น
ตั้งแต่อันนี้แล้วตั้งแต่นี้แล้วก็ฟ้อนอ้อมออกซ้ายแล้วก็ออกขวาออกนั่นก็ ออกโค้งมัน
สมกับแต่งตัวนี่ไหมเนาะ
อืม
สมกับเสียเงินค่าเช่าสุดเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
เรียนแห้งขนาด ท่านปรับบ่มีเสียงบัดบ่แห้งบัดบ่เข้า
เบอร์สอง เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
ตามด้วยรองหวีเบอร์หนึ่งครับ โอ้ยเครื่อง ตัดผมลายจนห้อนจนเสียง ข้างแล้วมันจะได้ไหมล่ะ
มันคนผู้เดียวก็จะเลี้ยงตั้งสี่ตัวนอนอยู่นี่ ซื้อไม่ซะอีกหรือซื้อ
มันดังเนี่ย
มันดังตัวนั้นก็ดัง ตัวตัวนอนอยู่หันก็ดัง ตัวอยู่ในหันรับมาเพราะท่านยังมาตัดอยู่ที่ได้มาตัดอยู่
โอ้ย มาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ เอ้ยไปเอาลูกเอาหลานมานำมาบัด อ๋อ
นั่งลงลูก
ว่า
อืมอืม
ทำอะไรคะ
ตัดผมครับ
อุ้ยน่ารักมาก
อืมอืม
ตัดได้ไหม อ้าวทำไมไม่ส่ง
ดูไปเลยกระเป๋า
ตอนนี้ฟันแท้แล้วครับ แต่งตามด้วยฟันแท้
ว่าอันแท้ได้บอกว่าฟันปลอมบ่
ฟันปลอมมีแต่ของคนถ่ายคลิปนี่แหละครับ จะเอาพอจากสุดว่ามีสำรองอยู่อีกสุดหนึ่งอยู่
โอ้ว่า ตามด้วยฟันแท้เลย
<laughs> มีมีไว้สองสุด <laughs> ฟันปลอม <laughs>
ทำไมทำไมเลีย
อืม
ทำไมไม่กัด
เราเที่ยวโรงพยาบาลเป็นปีมันจะค่อยแล้ว
สิ
แต่ละสุดน่ะ
เล็กแล้วนะ
เฮ็ดโดนโดนโรงพยาบาล
ขาเล็กแล้วก็ขาเล็ก แล้ว
เพราะเราไปเสียเงินเฮ็ดเอาเด้ เสียเงินเฮ็ดเอาสองมื้อสามมื้อ
ทำไมตัดมาไม่ใช่
เฮ็ดแล้วเร็วอยู่แต่ว่ามันก็ กัดแนวกินมันก็หักพร้อมมันบาง โอ้ยตายฮะ
โอ้แล้วในเด้อ เดี๋ยวมันก็เทินยางอ้อมบ้านได้เพิ่นนะ
อืม ตามด้วยกรรไกรซอยตัดซอยครับ
ของแท้วะของของปลอม
ของแท้
ของแท้ในเด้ออย่าแต่ของปลอมเด้อ
มันแล้วมันจะพากันยาวหน้าบ่บัดนี้
แม่น
ดำหน้าละติ
เพิ่นบอกว่าดำก้อนบุญเด้อท่านว่าโอ้ยบ่บ่คันแดดฮ้อนจังซี่กูบ่ดำนอนพ้นขาพ้นโตก่อน
มันแล้วค่อยดำเทื่อเดียวโลดค่อยบ่ได้ยาก ก็บ่ต้องมาเคิกเนาะ ถ้าให้ได้เฮ็ดได้ลงแล้วบ่อยากเคิกเด้
ย่อมย่อมบ้ามัน
ยอมแล้ว
ฮะ
ยอมแล้ว
ย่อมแล้ว เอาตรงกลางนี่เป็นเดินขาวๆอยู่
อย่างนั้นมันบ่เห็นดอก หยีส้มดำไปปลูกเอา
ไปเห็นหม้อนะมือบุญ ลูก
หมวกใส่หมวกบ่เนาะ
ลูกขี้ดินหม้อแล้วครับหุ
ใส่หมวกนับไว้อยู่เนาะ
มันสิได้ยืนโบกรถให้เพิ่นบ่หลาย
แม่น
อืมเป็นเอานั่น
ย่าน
ผู้รักษาการ
โอ้พ่อมวนม่วนม่วนม่วนบ่เขา ปีนี้ละมันปีนี้สิบ่อัน แหวกแนวมันซั่นเนาะ
เอาแต่ตำรวจมันโบกรถมันก็ยังเต้นนำอยู่เนาะเจ้าของก็เฮ็ดได้คือกันตัวเต้น
เออคือว่าเต้น
ก็เต้นรถตัวค่าสุดอยู่ก็
เต้น
โอ้
เต้น
ให้
ยคันได้เต้นแล้วก็มันก็ยาวเลยล่ะเนาะ
รถตัว
อ๋อเต้นรถเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปลงให้
เห็นบ่อั่นตำรวจมันโบกอยู่มันเห็นขบวนมันยังฟ้อนใส่ขบวน
เออ
บ่ได้ถ่ายรูปอยู่
แม่นอีหลี
ว่า
ปิดปี้ปิด
โอ้มันร้องเหมือน ไม่ใช่จากนอนรัง
เป็นชื่อหนูหน่อยนึง
ชื่อโป้
หนูเหรอ
เขาชื่อว่าโป้เฉยๆมันก็แมนโตเล็กอยู่แล้ว
น้องนี่แม่นล่ะถ่ายคลิปกันนะครับ
แต่ว่าหนูจับมันแล้วมันน่ารักจังเลยอ่ะ
ครึ่งหัวแล้วอะ ครึ่งหัวแล้วว่าจะเสร็จแล้วล่ะ
โอ้หล่อเลยทีนี้ อ่าโอ้
ก็ทำ
รอยังหมดแล้ว
ด้วยนะ
น้องกับอ้ายผู้ใดรอกันวะนี่
รอน้ำรอยังน้ำผัวไว้หน่อย ไว้หน่อยเดี๋ยวผมรอ
อืม
อืมรออีโน่นเนาะ
อืมรอโน่น
เขาได้แล้วเขามีเมียหลายคน
วัง วังกี้เข้ามาว่ามันนั่น
เห็นไหมไงสู่เขาไม่ได้เขามีเมียหลายคน
บ่
มันมีเมียหลายคนจ้ะ
โอ้ย
มีเมียหลายคนปานนั้นล่ะมีจักคนเมียน่ะ
อยู่ไส
หน่อยเมียใน
ห้วยคัน
เมียน้อยเมียใหญ่
หลายคนนี่แจ๋วมันเอาตายแล้ว
เนี่ยแล้วเว้า
มันสิอยู่
เว้าเขาพากันเองฝากพ่อว่ากันเองเลยได้หลายนั่นเนาะ
เออ
อืม
อย่าให้เมียข้อยรู้จักเด้อข้อย
หลายเสียหน่อยตัวเมียหลาย
ข้อยเจ็บเด้ติ
เมียหลายผู้สาวเก่ากันหลาย
เรื่องบ่เป็นเรื่องเว้าไปเว้ามา มันอีหลีบ่
หน่อยบางไหนมันมีเรื่องอาหารเรื่องให้เขาตัว
ตาย เออ
ให้เขามีเวียกมีงานเนี่ย
อยู่บ่อยู่บ่ได้กินข้าวแลงบัดนี้
นะเรื่องก็ยาก
บอกเดี๋ยวเมียของหน่อยที่รถนี้นี่แหละ
อืม
จักหยอกใครในได้ติ
อืม มันเอาอีหลีเด้นี่ติ
ไม่พ่อแค่ว่ามื้อนั้น ไปซ้อผัวอยู่หั่นมันซ้อกูอีกแล้วมันบอกนั่นเว้าว่าซั่น
อืม
มึงแม่นอีหลีบ่ติ
โอ้ยเขาก็โทรมาเอาคาใครเนาะ
อืม อืม
ว่าแล้วคาใครแบบว่า เว่าแล้วแล้วอีนั่นโทรมาคาใครเขาดิว่างานเขาโดน
<laughs> <laughs> ได้เรื่องเลยแม่นบ่
ใส่ท่อนต่อไปบ่ได้
ยายอันอัน
อืม
ยายไก่มันยังไปสอ
อ้าวเสร็จแล้วครับ
ผู้น้องอันน้องสาวสอแล้วยายไก่มันไปซอยค่าไข่อิหยังสุดใจ
ตัดผมรองทรงกลาง
ไปติดหนี้อิหยังเขาอีกว่าสิพวกเจ้านอสันเอา
เรียบร้อยครับ
เขาเอาหยอกกันเล่นซื่อๆว่าซั่น
บ้านก็รอบ้านเลย
อืมรอซ้ำนี่ก็บ่มีหม้อง